สวัสดีครับ ผมน็อตพนกครับ วันนี้ผมมีรถดีๆมานำเสนอหนึ่งคันครับ อ่ารถบ้านนะครับคันนี้ Altis ปี สองพันสิบสอง ตัว G หนึ่งจุดหก เครื่องดูโอครับ ผมรีวิวให้ดูรอบคันนะครับเนี่ยฮะ รถไฟหน้ายังใสอยู่นะฮะไฟแท้นะครับ ไฟแท้ เดิมโรงงานนะฮะชุดแต่งเป็นตัวเล็กสปอตไลท์มีนะฮะชุดแต่งเป็นตัวเล็กแท้รอบคันนะฮะ นะฮะ เอาออกมาจากศูนย์เลยนะฮะ ชุดแต่งมาแบบนี้เลยนะฮะเนี่ยไฟข้างซ้ายนะฮะ นะฮะ สปอตโลสปอตไลท์ติดหมดนะครับ นะฮะ ผมให้ดูสีข้างซ้ายนะครับ อ่ายางเป็นยางปียี่สิบสองเลยนะครับคันนี้เนี่ยฮะดอกยางยังหนาๆนะฮะเอาไปใช้ยาวๆเลยนะครับ เพิ่งเปลี่ยนมานะครับรถไม่ค่อยได้ใช้นะครับ นะฮะ เครื่องเป็นดูโอนะครับ นะฮะดูโอ ครับ หนึ่งจุดหก ประหยัดน้ำมันนะครับเนี่ยฮะ ฟิล์มติดแล้วกันสาดมี ปีกข้างตัวใหญ่ครบนะครับรถบ้านนะครับ นะฮะ ชุดแต่งข้างหลังก็เป็นตัวเล็กเหมือนกันนะฮะ แท้เดิมโรงงานนะฮะ เนี่ยฮะรถเป็นตัว G นะครับ Top หนึ่งจุดหก นะครับเนี่ยฮะสเกิร์ตมาจากโรงงานเลยนะฮะ นะฮะ ปีกหลังแท้นะฮะ เนี่ยฮะ เดี๋ยวผมให้ดูข้างขวานะฮะสีสวยนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับคันนี้ ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรแล้วนะฮะ ผมเก็บงานให้หมดแล้วนะครับ นะฮะสีข้างขวานะครับ อ่าฮะรถไม่มีชนหนักชนเบาไม่มีนะครับคันนี้น็อตไม่ขยับทั้งคันนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับ นะฮะ ความพิเศษคันนี้ได้ท่อแคทเดิมอยู่ครบนะครับท่อแคทมีนะครับ เนี่ยฮะ ผมให้ดูภาษีนะฮะ อ่ายี่สิบหก กันยาหกหกครับ ผมให้ดูข้างในนะครับ เนี่ยฮะ รถบ้านเนี่ยฮะ airbag สองลูกนะฮะที่นวมรถบ้านนวมสวยอยู่แล้วนะครับ เนี่ยฮะ นวมสวยอยู่แล้วนะครับจอ Android ผมเพิ่งติดให้ใหม่นะฮะนี่ฮะ เป็นเกียร์ออโต้รถเดิมๆเลยนะครับ เบาะเดิมโรงงานเลยนะครับนี่ฮะ เบาะเดิมๆเลยนะฮะคู่มืออะไรอยู่ครบหมดนะครับ ผมเพิ่มผมถอดมาซักให้แล้วนะครับได้มามันมีกาแฟหกนะฮะเนี่ยผมเลยมา อ่าสปาให้ทั้งคันเลยนะฮะ นี่ฮะ ผมมาสปาทำความสะอาดให้หมดแล้วนะฮะ เอาไปใช้ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะ เนี่ยฮะข้างหลังนะครับ นะฮะเบาะไม่มีขาดนะครับ เบาะเดิมโรงงานไม่มีขาดนะครับ เนี่ยฮะภายใน ภายในสวยได้เดิมนะครับคันนี้เนี่ยฮะหลังคาผ้าหลังคาขาวๆเลยนะครับรถไม่มีเหม็นนะครับ เนี่ยฮะ แอร์แบ็กที่พวงมาลัยอีกหนึ่งลูกนะครับ เนี่ยฮะ เดี๋ยวผมติดเครื่องให้ดูนะครับ ช่วงลงช่วงล่างเครื่องเกียร์ดีมากนะครับได้ไปไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับคันนี้ นะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูนะฮะ นี่ฮะ airbag engine อะไรขึ้นครบหมดนะฮะ ไมล์แท้นะครับหนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้าครับเนี่ยฮะ เนี่ยฮะแอร์เย็นเจี๊ยบนะครับคันนี้ จอ Android นะฮะ นะฮะ เอาไปไม่ต้องทำอะไรแล้วนะฮะกระจกปรับไฟฟ้าพับข้างไฟฟ้านะครับปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะฮะ ผมให้ดูเครื่องนะครับ เนี่ยฮะห้องเครื่องเดิมๆเลยนะครับเนี่ยฮะ น็อตฝาโปรงหน้าไม่ขยับเลยนะฮะ เนี่ยฮะ น็อตแก้มนะฮะเนี่ยฮะ คานหน้านะฮะ ผมให้ดูเลยนะฮะ เดิมๆเลยนะครับ นี่ผมติดเครื่องอยู่นะครับเงียบกริบเลยนะครับ เนี่ยฮะ คานหน้าข้างซ้ายนะฮะเนี่ยฮะ เต้าทงเต้าโชกเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดนะครับ นะฮะน็อตเนี่ยฮะ ฝากระโปรงหน้าแท้นะครับ นะฮะสติ๊กเกอร์โลโก้โรงงานอยู่ครบหมดนะครับ นะฮะนี่ผมติดเครื่องอยู่นะครับเนี่ยฮะ กาวเดิมโรงงานหัวก็ซีสวยๆนะฮะเป็น เอ บี เอส Airbag นะฮะคันนี้เนี่ยฮะน้ำยาหล่อเลนใช้ตลอดนะฮะรถบ้าน นะฮะ มาดูนะฮะนี่ติดเครื่องอยู่เงียบๆนิ่งๆเลยนะครับ นะฮะ ไม่ควันไม่ไออะไรทั้งสิ้นนะครับ รถขับขี่ดีมากนะฮะโช้คโตโยต้าสี่ต้นเลยนะครับ นะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูข้างหลังนะครับ นะฮะ ข้างหลังสวยๆสะอาด clean ๆเลยนะฮะเนี่ยฮะ น็อตไม่ขยับนะครับ โลโก้โตโยต้าอยู่ครบครับ เนี่ยฮะสันเสริญ เม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ เนี่ยฮะ รถไม่มีโดนนะครับไม่มีชนหนักชนเบานะครับ นะฮะผมไปดูท้ายนะฮะเนี่ยฮะ สวยๆนะยางอะไรสวยๆเลยนะฮะไม่เคยใช้ลงใช้ลงพื้นนะครับกาวเดิมโรงงานนะครับเนี่ยฮะท้าย เนี่ยฮะกาวเดิมโรงงานนะครับเนี่ยฮะร่องรอยจากการฝาท้ายปิดนะฮะ เนี่ยฮะ ดูรถทดลองขับพรานนกห้ากทมนะฮะคันนี้ผมขาย สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันนะฮะสองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันนะฮะผมเน้นขายสดนะฮะแต่ถ้าจะผ่อนก็ได้นะครับ อ่าผ่อนคุณต้องไม่ติดเครดิตบูโรนะฮะถึงจะถึงจะติดต่อผมมานะฮะถ้าติดเครดิตบูโรไม่ต้องมาติดต่อผมนะฮะ ไม่ได้นะครับ นะฮะ ต่างจังหวัดมีบริการส่งถึงหน้าบ้านนะฮะเครดิตมีหน้าเฟซนะฮะซื้อรถกับผมได้รถอยู่แล้วนะฮะ นะฮะ โอเคนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ